เมืองบักพริกค่ะพี่น้อง <laughs> คาซอก สวัสดีค่ะพี่น้องเจอกันกับแพรวค่ะ ครัวหญิงแพรววันนี้นะคะ เสนอเมนูก้อยกุ้งค่ะก้อยกุ้งว่าเป็นกุ้งน้อยเด้อจ้ะกุ้งใหญ่เบ้อเริ่มมาเฮิมนะคะนี่ ผักกับมื้อนี้ก็มีพริกหวานแล้วก็สลัดนะจ๊ะเด้อ หิวข้าวข้าวเช้าข้าวสวย แล้วก็มีกล่องข้าวเหนียวอยู่นี่อยากนำเสนอกล่องข้าวจ้ะอุ้ยตาหักบ่ กล่องข้าวน่ารักมาก กล่องข้าวนี่แพรวได้มาจากบ้านเฮาจ้ะซื้อใส่เครื่องบินมานำ อืมแล้วก็มีต้นหอมหอมญี่ปุ่นแล้วก็มีไข่นี่กระซ้ำผักอยู่นี่จ้ะ มีไข่หน่วยหนึ่ง มีไข่ สองหน่วย <laughs> พุ่นน่ะสิว่าสิได้กิน มาจ้าพี่น้องผู้ใดบ่ได้กินข้าวกินน้ำกะเรียนเชิญบ้านแพรวนะคะ ข้าวนึ่งใหม่ๆกุ้งกับก้อยใหม่ๆใส่บักกอกนำด้วยจ้ะนี่ ก้อยกุ้งใส่บักกอกยั่วๆจ้า อืม โอ้ย แซ่บ คือแซ่บแท้ หอม มื้อนี้หน้าแม่เต็มแฮง <coughs> วันนี้นะคะ สิไปหับลูกชาย อืมจ้ะ อู้ยพี่น้องค่ะมาเด้อซูมโฟกัสกล้อง โอ้ยโฟกัสตาหน้าแม่เนาะ อืม แซ่บ หอมบักกอก พี่จ้าพี่น้องกุ้งโตบักไง แพ้วเบิ่งอันเขาเจ้ากินข้าว อยู่ผู้เดียวเนาะจ้ะบัดนี้ก็หิวก็เฮ็ดกินนี่ มาค่ะนี่มีเปรี้ยวบักกอกพร้อมอืม อืม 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 หอมญี่ปุ่น อืม เป๊ะแห้งจ้ะอืม อืมอืม อืม เสียงกลตวดๆนี่มาหน่อยแพ้วเลยจากกวน เมืองบักพริกค่ะพี่น้อง <laughs> ค่าซอก อืม แซ่บ บ่ใส่ลูกโดดเพราะว่าใส่บักพริกป่น หลายคักอืมพี่น้องค่ะ ตาสวดไปเลยค่ะคำนี้ หนึ่งสอง อืม บ่มีคำสิว้าวแซ่บ อือหือ กินไข่ต้มนิดนึงเดี๋ยวเขาจะน้อยใจ อืม เปลือกบักกอกแพ้วกินเหมิดจ้ากินฮอดบ้าน เนี่ย ป๊าด สีเครื่องนายหญิง เป็นสาวเป็นนางกินข้าวค่ำลมกับตาหาง มาจ้า ก้อยกุ้ง อืม แซ่บหญิงลืมกินผัก อือหือ ใส่กระเทียมใส่หอมลงไป อืม หอมข้าวคั่ว หอมบักกอก พูดนะจ้ากุ้งไหม กินเครื่องเดียวกับพ่อหญิงบ่อาจหาญ แกบ่ได้ มาจ้า อืม ท้องก็ฮ้อง กินอยู่อย่าฟ้าวฮ้อง อืม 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 ผู้ใดบ่ได้กินข้าวจัดเลยค่ะเมนูนี้ แซ่บแฮงข้าวเหนียวติดมือ มื้ออื่นจะกินตำบักหุ่งใส่แซลมอน กุ้งใหญ่มาก อืม เขาตามไปอืม เอาผักลงน้ำก้น อืม แซ่บจวดจาดฟาดบึมค่ะ อืม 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 กระเทียมกับหอม อืม มากระโกน อืม อืม แซ่บมาก อือหือ เกือบแม่นบ่เฮ็ดเมนูนี่จ้ะแซ่บ <laughs> เสียงแซ่บหญิง หญิงอย่าแซ่บแห้งปานนั้นเก็บอาการสำรวมด้วย มาค่ะ อืม เข้ากับติดมือ หญิงแซ่บ ผู้ใดบ่ทันได้เคยก้อยกุ้งใหญ่จัดค่ะใส่บักกอก เนื้อเขาจะเด้ง บ่คือกุ้งฝอย กุ้งฝอยนี่หยา นี่ค่ะบ่หยานิ่ม เด้งแห้ง อืม จวด กินข้าวแซ่บบ่เป็นตาจ่อย ก็สร้างมันเถาะ อื้อหือ บักกอก ไปเก็บกับอันคุณน้องสาว นี่ใส่สองหน่วยเลย อืม มีตัวใหญ่ๆแต่จะสิกินตัวใด อืมขออนุญาตฟาดตัวนี้ก็แล้วกันนะคะ ก้อยกุ้ง ยั่วๆจ้า ทำด้วยข้าวเหนียว อืม บักกอก เปลือกบักกอก แล้วก็กระเทียม อืม ผู้ใดสั่งบ่ <laughs> สั่งการกินบักพริกหวาน อืม สองหน่วยแปดสิบบาท ให้พะโลจามันปลูกได้งามปานนี้ โอ้ย คืออยากอายผู้บ่าวแท้กินก้อยกุ้งแหมก้อยกุ้งดิบใส่บักกอก เบิ่งเขาเนี่ยโอ้ย ขออภัยในความเขาเหนื่อยนะคะ อือหือ ข้าวคั่วกระเทียม อืม เอากุ้งมาตามลงสิ แพ้วปาดเคือง อือหือ อืม น้ำกระเด็นใช่น่ะ ข้าวก็เหนียวสมซื่อโอ๊ย ลิปสติกว่ามันแปดเต็มหน้าแล้วติ มาจ้า อืม ในความข้าวติดมือนั้น โอ๊ย ขอโทษค่ะ <laughs> แย่ปากตบหลดเฮ้ย เป็นจะสร้างน้อยใหญ่นี่สิวะ หวานจ้ะนี่หวานฉ่ำมาก แซ่บ มาหน่อยนอนเฝ้าแม่ ข้าวกันเหนียว สมซื่อเนาะ โอ้แซ่บจ้าพี่น้องกินข้าวแซ่บแซ่บ ก้อยบ่หน่อยจ้ะเครื่องกิโลกินผู้เดียวอืม แซ่บแฮง โฟกัสให้แม่แน่หนู เดี๋ยวก็โฟกัสเดี๋ยวก็บ่โฟกัสกล้องก็ได้ อืม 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 กินข้าวหมดเป็นกอง <laughs> พอแล้วจ้ะพี่น้องคำสุดท้ายพอแล้ว มันสิย่างบ่ได้อายุน้อยร้อยโล คำสุดท้ายจ้ะ โอ้ยแซ่บ เปรี้ยวประกอบมา อืมหอมประกอบ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะยังไงก็อย่าลืมกดติดตาม ช่องครัวหญิงแพรวนะคะขอให้พี่น้องอยู่ดีไม่แห้งอยู่แดงไม่ฮี่สำหรับคลิปนี้แพรวขอตัวลาไปก่อน สวัสดีจ้า